อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่า อันนี้เกียร์ถอยเป็นตัวแต่งเป็น LED นะครับ ตัวสว่างนะครับนี่ ดูของเดิมครับ มันจะออกเหลืองๆนะครับ เนี่ย ส่วนพื้นนะครับเนี่ยครับ พื้นคนละสีเลยนะครับ เวลาถอยมัน จะไม่ค่อยเห็นนะครับของเดิมนะครับโอเค ทีนี้เราเปลี่ยนสองข้างแล้ว ไฟถอยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเป็นแฟลชนะครับ เป็นแฟลช นี่ดูความสว่างไฟถอยนะครับ โอเค อันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟผ่าหมากนะครับ ไฟผ่าหมากก็กระพริบแฟลชเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยนี่ครับ ไฟผ่าหมากก็เร็วนะครับ อันนี้เขาเรียกไฟแฟลชนะครับ อันนี้เขาเรียกไฟแฟลช โอเค ทีนี้เรามาถอดนะครับ ของมิตซูไทรทันตัวนี้จะเป็นของ 2012และ2011 นี่น็อตก็จะมี 2 ตัวเหมือนคล้ายๆ D-Max นะครับ น็อต2ตัวคล้ายๆ D-Max ทีนี้เวลาถอดจะไม่เหมือน D-Max D-Max จะดึงออกข้างอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้ ต้อง ดึงออก ทางนี้นะครับ ต้องมันค่อนข้างแน่นนะครับ เอา พวกตัวอะไรแข็งๆที่มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยงัด แล้วก็ดึงนะครับ มันค่อนข้างแน่นมาก เพราะว่ามันมีเดือย นะครับ มันมีเดือยตัวนี้ล็อก2ตัวเนี่ย เดือย2ตัวนี้ นะครับ มันล็อกค่อนข้างแน่น ทีนี้อันนี้ก็จะมาเปลี่ยน ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะครับ ไฟเบรกจะเป็น ขั้วไฟบิด2จุดนะครับ ไฟเบรก ไฟถอยจะเป็นขั้วเสียบ T15 นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นขั้ว T15 เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ ส่วนวิธีการถอดก็ อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็จะบอกวิธีการถอดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ก็หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนแก๊กนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วเล็กนะครับ T15 นะครับ นี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระพริบเร็ว ทีนี้ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแฟลชนะครับ เป็นไฟเลี้ยวแฟลชตัวนี้นะครับ ก็เสียบไปเลย มันก็จะมี ถ้าเสียบแล้วไม่ติดก็ลองสลับขั้วดูนะครับ สลับขั้วหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนอย่างนี้ สลับขั้วบวกขั้วลบดูเผื่อถ้าไม่ติดนะ ตัวนี้หลอดตัวนี้ค่อนข้างทนแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ดูนะครับ ส่วนไฟถอยนะครับ ไฟถอยก็จะเป็น T15 เหมือนกันนะครับ ถอดเหมือนกัน ถอด ทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน นี่หลอดเดิมก็จะเป็นอย่างนี้ตัวนี้มันก็จะไม่ค่อยสว่างนะครับ ทีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว LED นะครับ นี่ครับ ไฟถอยเราจะใส่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นไฟ LED นะครับ ตัวนี้จะสว่างกว่าเดิมนะครับ เป็นสว่างกว่าเดิม สว่างขาว นะครับ ก็จะเสียบเหมือนกัน นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยแล้วก็ หมุน นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาไปเลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ่ายแค่ให้ดู ฝั่งนี้นะครับถ่ายแค่ให้ดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเหมือนกันนะครับเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจะมาลองเปิดไฟดูนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูเปรียบเทียบนะครับว่าอันนี้เกียร์ถอยเป็นตัวแต่งเป็น LED นะครับตัวสว่างนะครับนี่ ดูของเดิมครับมันจะออกเหลืองๆนะครับเนี่ย ส่วนพื้นนะครับเนี่ยครับ พื้นคนละสีเลยนะครับ เวลาถอยมัน จะไม่ค่อยเห็นนะครับของเดิมนะครับเนี่ย ของแต่งเป็น LED จะสว่าง นะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้จะเปลี่ยน ทั้งสองข้างแล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับโอเคทีนี้เราเปลี่ยนสองข้างแล้วไฟถอยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวเป็นแฟลชนะครับเป็นแฟลช นี่ดูความสว่างไฟถอยนะครับ ทีนี้ จะเปลี่ยนเป็นแฟลชหน้าด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวอันนี้จะเปิดพาหมากพาหมากก็จะแฟลชด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูไฟพาหมากครับ โอเคอันนี้ไฟพาหมากนะครับเนี่ย ไฟพาหมากก็จะพริบแบบนี้นะครับนี่ เป็นแฟลชนะครับเราจะไปติดตั้งไฟเลี้ยวแฟลชข้างหน้าด้วยนะครับทีนี้จะเปลี่ยนไฟรอบคันเลยโอเค ไปดูข้างหน้านะครับนี่ข้างหน้าของไททันนะครับใหญ่เป็น
ส่วน
T20 ขั้วบิดใหญ่ นะครับเป็น โอเคเดี๋ยว ก็ไฟของไททันก็จะอยู่มุมนี้นะครับมุมนี้ การถอดก็เหมือนกันก็ ข้างในนะครับข้างในแล้วก็หมุน เยาะทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับดำๆแบบนี้นะครับดำๆนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ดึงออกมา อันนี้จะให้คนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับนี่ ก็หมุนกดแล้วก็หมุนมาทางซ้าย นี่ เขาจะเป็นขั้วเยื้องนะครับเป็น ขั้วเยื้องนะครับ โอเคเดี๋ยว จะมาเปลี่ยนทั้งสองข้างแล้วก็ จะมาเปิดให้ดูนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนี่นะครับ มันจะกระพริบแฟลชสว่างมากนะครับตัวนี้สว่างมากโอเคเดี๋ยวจะมาใส่เดี๋ยวมันจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟผ่าหมากนะครับไฟผ่าหมากก็กระพริบแฟลชเหมือนกันนะครับโอเค เรียบร้อยนี่ครับ ไฟผ่าหมากก็เร็วนะครับ อันนี้เขาเรียกไฟแฟลชนะครับอันนี้เขาเรียกไฟแฟลช อันนี้ติดตั้งรอบคันแล้วนะครับอันนี้ เดี๋ยวจะมาอัพไฟหน้าเพิ่มนะครับคันนี้ โอเคเดี๋ยวจะเดินถ่ายรอบคันให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นวันนี้นะครับของไททันนะครับก็สำหรับคนไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็ มารีวิวไฟนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อทางเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้ดูนะครับแล้วก็ ในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ส่งงานไททันนะครับขอบคุณมากครับ